สนิทกับมารีเป็นเพื่อนสนิทกัน แล้วก็ส่วนของเชอรีนเนี่ยคือรู้จักกัน แต่ไม่ได้สนิทกันเป็นการส่วนตัวได้มีทักไปว่าเป็นยังไงบ้างก็ก็ก็รู้แหละว่าน่าจะไม่โอเค เขาก็บอกว่าเดี๋ยวพอ ขออยู่กับตัวเองก่อน แล้วเดี๋ยวยังไงก็จะโทรกลับมาอีกทีมารีเป็นคนรู้อยู่แล้วว่าตัวเองสิ่งที่สิ่งที่มารีทำพลาดมารีเขารู้อยู่แล้วค่ะ ว่าเขาต้องยอมรับและยอมรับกับผลที่จะตามมา มารีเป็นคนมีสติในการใช้ชีวิต แล้วก็ เขาเจออะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตเขามาค่อนข้างเยอะ เชื่อว่าเพื่อนไม่ได้คบซ้อน นะคะ อันนี้อันอันนี้น่าจะน่าจะเป็นสิ่งที่ตอบแทนมารีได้
อ่ะทีนี้ขออนุญาตถามเรื่องของเรา
ได้เลยค่ะ
กับล่าสุดที่มีคนไปขุดคลิปเก่าสามปีที่แล้วมาที่ไปสัมภาษณ์
กับการสัมภาษณ์
เออไปสัมภาษณ์
กับค่ะกับกับรายการ
เออ ลิลลี่กับมารีสัมภาษณ์เชอรีน
อ๋อ
ใช่ค่ะตอนนั้นคือมันยังไงคะเหตุการณ์
คือตอนตอนนะตอนนั้นสามปีที่แล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรคือคือสัมภาษณ์ปกติเลยค่ะ ก็คือสัมภาษณ์ไปตามสคริปต์ที่เราได้มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่ได้คิดไม่ได้คิดอะไรเลยจนพอวันเนี้ย คนบอกว่าเฮ้ยขึ้น feed เยอะมากเลยลี่ยังเอาพูดตรงนั้นลี่งง ว่าขึ้น feed อะไรอ่ะหนูไม่ได้เล่น X ด้วยหนูไม่รู้อะไรเลยหนูเอาพูดตรงแล้วเมื่อกี้มีคนทักเลยว่าหรอคือเรื่องอะไรวะ เออไม่ได้ไม่ได้รู้
ความสัมพันธ์ของเราอ่อนก็คือสามคนเราเป็นเพื่อนกันเลยใช่ไหม
คือลี่สนิทกับมารีค่ะเอาอย่างนี้ค่ะคือลี่สนิทกับมารีเป็นเพื่อนสนิทกัน แล้วก็ส่วนของเชอรีนเนี่ยคือรู้จักกัน แต่ไม่ได้สนิทกันเป็นการส่วนตัวใช่ค่ะ แต่พอเจอกันก็ทักทายกันปกติค่ะ
ก็คือวันนั้นเชอรีนมาในฐานะแขกรับเชิญ
ถูกต้องถูกต้องลี่กับเมลีเป็นพิธีกร
ก็เลยไม่ได้อืมแต่เราอะสนิทสนิทกับมารีเพราะคนเข้าใจว่าเอ๊ะสามสาวสนิทกันเป็นเพื่อนกันหรือเปล่า
ใช่ ใช่ค่ะใช่ อ๋อไม่ อ๋อเหรอไม่ใช่ไม่ใช่คือเชอรีนอะคือถ้าเกิดเจอกันตามงานก็ทักทายกันได้เลยปกติค่ะ แต่ยามารีสนิทใช่
พอเราเห็นข่าวเราเราตกใจไหมคะ
ตกใจค่ะ ต้องพูดว่าตกใจมากๆก็ มันคือเพื่อนเราอะเนาะเพื่อนสนิทด้วยอะค่ะตกใจตกใจมากๆอืม
เพื่อนเครียดไหมคะ
อะไรนะคะ
มารีเครียดไหม
เพื่อนเครียดมารี
คือ พูดตามตรงคือลี่ก็ได้มีทักไปว่าเป็นยังไงบ้างก็ก็ก็รู้แหละว่าน่าจะไม่โอเค เขาก็บอกว่าเดี๋ยวพอ ขออยู่กับตัวเองก่อน แล้วเดี๋ยวยังไงก็จะโทรกลับมาอีกทีนึง
แสดงว่าเราก็มีการให้กำลังใจไปแล้วกับคดีล่าสุดที่เพื่อนเราเจอใช่ไหม
คือนี่ก็บอกว่าแบบอะไรผิดก็ว่าไปตามผิด คือนี่ก็รู้สึกว่าอะไรที่มันผิดพลาดกันไปแล้วอะมารีเป็นคนรู้อยู่แล้วว่าตัวเองสิ่งที่สิ่งที่มารีทำพลาดมารีเขารู้อยู่แล้วค่ะ ว่าเขาต้องยอมรับและยอมรับกับผลที่จะตามมา แล้วส่วนให้กำลังใจเราให้กำลังใจในฐานะเพื่อนอยู่แล้วค่ะ คือเราเป็นเพื่อนกันอะเนาะเราคงไม่ได้เลิกคบเพื่อนเพราะแบบเรื่องเหตุเหตุการณ์นี้อย่างเงี้ยค่ะ
คือล่าสุดกับกรณีเนี้ยค่ะเมาแล้วขับไม่ยอมเป่าแอลกอฮอล์มันก็เลยทำให้แบบ มารีเองก็โดนเยอะเหมือนกันโดนแบบวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากเลยเราส่วนตัวแล้วพอเพื่อนเราแบบปกติแล้วเวลาเขาไปดื่มอะไรมาเขาขับกลับบ้านเขาแบบเขาเคยมีเหตุการณ์หรือว่าประสบการณ์แบบนี้มาก่อนไหมในชีวิต
ไม่มีนะก็ตั้งแต่คบตั้งแต่รู้จักกับมารีก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าหนูอาจจะไม่ได้คือหนูคือหนูไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นเป็น feel เที่ยวด้วยอะค่ะ คือหนูก็ใช่ค่ะแต่พออยู่กับมารีอะแต่ก่อนเนี่ยก็ไม่ได้เป็นไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีแบบนี้นะคะอืมค่ะ
หลายคนก็จับตาความสัมพันธ์มารีกับพี่บอส ว่าอะไรยังไง
อืม ส่วนตัว
แฟนใหม่น่าคุ้นอ่ะที่เขาแบบกำลังจะแชร์เห็นไหม
เออเห็นเห็นอยู่หนูก็เอ้ย คือ สิ่งที่ลี่รู้มาเนี่ยก็รู้ว่าเหมือนไม่ไม่ไม่ได้ทันทีอะค่ะคือเว้นระยะห่างไว้นานมากๆจริงๆอันนี้เท่าที่รู้แล้วลี่ก็เจอเขาแค่ครั้งเดียวเองค่ะไม่ได้
สำหรับเรื่องการคบกันก็คือเขาไม่ได้เราก็ไม่ได้รู้ความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้
ไม่รู้ค่ะไม่รู้ค่ะใช่
ช่วงช่วงเวลา
ประเด็นประเด็นที่ชาวเน็ตตอนเนี้ยครับเพื่อนเขาเขาจับตามองว่าแบบอ่ะแฟนเพื่อนแบบคบแฟนเพื่อน
แฟนเก่า
เออแฟนเก่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
คือเหมือนคือเมื่อกี้เหมือนได้ได้เห็นมารีขึ้นมาโพสต์
อ่าใช่
นิดนึงแล้วเหมือนเขาก็ได้ชี้แจงไปว่ามันค่อนข้างที่จะ ห่างระยะเวลามันห่างกันเนาะเออหนูก็รู้ตามที่มารีเขียนเลยอันนี้พูดตรงๆค่ะใช่
ก็คือยังไม่ได้ไม่ได้คบซ้อนไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบ คบซ้อนอะไรแบบนั้น
อันนี้ คือส่วนคือคือส่วนตัวถ้าให้พูดตอบตอบตามตรงนี้ไม่อืม
แล้วก็มี
เพื่อนได้มาปรึกษาไหมคะกับกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ว่าเขากำลังศึกษาดูใจกันกับพี่บอส
ไม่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 ได้เพราะ
เหมือน
ตอนนั้นคือลี่ยุ่งด้วยค่ะยุ่งก็เลยไม่ได้คุยกับมารีถึงเรื่องนี้พอเจอกันอีกทีก็เอ้าไป congrats เขาเปิดร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ได้เจอกันก็ปกติใช่ค่ะ
เหมือนเหมือนหลายคนก็เป็นห่วงมารีในเรื่องการที่ไปขุดวีรกรรมของผู้ชายในอดีต กับแฟนเก่า
อืม อืม
เราเราทราบเรื่องนี้ไหมครับ
ขุดวีรกรรมเอาเอาพูดตรงๆนะพี่อันอันนั้นลี่ไม่ค่อยทราบเท่าไหร่แต่ส่วนตัวแล้วอ่ะด้วยความที่เรารู้จักมารีค่อนข้างดีแล้วก็รู้ว่ามารีเป็นคนมีสติในการใช้ชีวิตแล้วก็ เขาเจออะไรหลายๆอย่างในชีวิตเขามาค่อนข้างเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยู่ในช่วงเวลาของชีวิตที่ว่า พอเราจะเลือกใครเข้ามาในชีวิตเขาคงไม่ได้เลือกแบบ เลือกแบบเลือกไปอย่างนั้นนะคะเออเรียกว่าเขาคงแบบคิดมาคิดมาแล้วถ้าเกิดจะคบใครสักคนหนึ่งไม่ถ้าถ้าไม่ใช่พี่บอลหรือว่าใครก็ตามอะค่ะ
อย่างพฤติกรรมเก่ามันก็มีการถูกกล่าวอ้างว่ามีการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นเราห่วงเรื่องนี้
ตัว
คือจริงๆแล้วก็ถ้าให้พูดตามตรงไม่ห่วงก็คงแปลกถูกต้องไหมคะเออเพราะว่าเพื่อนเราอะเนาะแต่ส่วนตัวแล้วนั้นถ้าเผื่อเรารู้ว่าถ้าเผื่อ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับมารีมารีคงไม่ให้เกิดขึ้นตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ใช่ค่ะ
แต่ว่าที่ผ่านมาความสัมพันธ์ไม่เคยยังไม่มีเรื่องนี้ให้เราได้ยิน
แล้ว
ไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียวไม่มีไม่มีอยู่แล้วค่ะใช่
เรารู้จักบอสลึกตื้นหนาบางอะไรอย่างเงี้ยของเขาเรารู้จักมากแค่ไหนเอ่ย
ไม่รู้จัก ไม่รู้จักเลย
ลิลลี่ไม่รู้จักเลย
ไม่รู้จักเลยใช่ค่ะ
แต่เคยเจอกันครั้งหนึ่ง
ครั้งเดียวใช่ค่ะ
เราพอจะ เห็นข่าวอดีตของเขาใช่ไหมผ่านผ่านตา
เห็นผ่านๆค่ะใช
ว่าแบบมีเรื่องราวอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
่ ใช่ค่ะก็ก็ก็เคยเห็นค่ะ
เรามีเตือนเพื่อนไหมคะหลังจากที่เราทราบหรือว่า
คือลี่ทราบก็ไม่นานมานี้ไงใช่ไม่นานมานี้อะไรเงี้ยไม่ได้ตามข่าวพี่พี่เขาขนาดนั้นนะคะ
ไม่แต่พอเราทราบแล้วเราแบบมีการแบบทักไปหาเพื่อนหรือว่าถามไหมหรือว่าเตือน
ถาม ก็ recheck ค่ะก็ถามเฮ้ยโอเคเป็นยังไงบ้างเฮ้ยโอเคไหมถามเห็นอะไรเงี้ยมันก็บอกคือด้วยความที่เราโตกันแล้วอะพี่คือเรื่องพวกนี้คือลี่กับมารีค่อนข้างให้เกียรติกันมากๆในเรื่องของในเรื่องส่วนตัวเราจะไม่ก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวกันมากขนาดนั้นอยู่แล้วอะค่ะก็ whatever ที่เพื่อนเลือกหรือว่า whatever ที่เพื่อนแบบว่าคิดว่าเฮ้ยโอเคเราเราเราเลือกแล้วก็คือตามนั้นก็คือแค่นั้นเลยค่ะ
พอพอคนเห็นรู้ว่ามารีกับพี่บอสคบกันคนก็ขุดคลิปเก่าที่ว่าจะไม่คบกับแฟนเก่าของเพื่อน
เออ คอนเทนต์
มันมันเป็นกลายเป็นไวรัลตรงนี้ส่วนตัวมา
เออ ยืนยันไปหน่อยว่าว่ายังไง
คืออันเนี้ย คือเรื่องส่วนตัวของมารีอ่ะหนูว่ามันปล่อยให้เป็นเรื่องส่วนตัวของมารีดีกว่าอันนี้คือเรียกว่ารอถามเจ้าตัวดีกว่าแต่ส่วนตัวแล้วนั้นน่ะลี่เชื่อว่าเพื่อนไม่ได้คบซ้อน นะคะอันนี้อันอันนี้น่าจะน่าจะเป็นสิ่งที่ตอบแทนมารีได้นะคะ
แต่เราก็ไม่ได้มองเพื่อนเราต่างออกไปจากนี้แล้ว
ไม่ ไม่ค่ะไม่ไม่ด้วยความที่ว่าเพื่อนคือเพื่อนอ่ะพี่ใช่ค่ะ
ก็คือเราก็มั่นใจในส่วนหนึ่งใช่ไหมว่าเพื่อนเราจะไม่ยอมให้ ตัวเองโดนกระทำเหมือนแบบ
ข่าวก่อนหน้านี้อะไรเงี้ย
ที่เขาเคยก่อนหน้านี้ใช่
ค่ะหนูว่ามารีไม่น่าจะยอมให้ตัวเองโดนแบบโดนแบบนั้นนะคะ
ไม่และคือชาวเน็ตบางส่วนเขาเข้าใจว่าเชอรีนกับเอ่อ มารีสนิทกันไงมันถึงเป็นประเด็นอย่างนี้แบบเขาเขาเป็นเพื่อนสนิทกันอะไรอย่างนี้เลยอะไรเงี้ย
สนิทกัน
หนูไม่รู้ว่าสนิทกันหรือเปล่าอันนี้พูดตรงๆนะเพราะว่าหนูเจอเชอรีนแค่ครั้งสองครั้งเองเจอตอนรายการ
อ่า อ่า
แล้วก็ผ่านไปอีกหลายปีก็เจอตอนในงานอีเวนต์ครั้งหนึ่งก็คือเจอสองครั้งค่ะใช่ค่ะแต่มารีกับกับเชอรีนนี่ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์มันก็น่าน่าน่าจะไม่ได้แบบ เหมือนเป็นลงสนิทกันมากขนาดนั้นหรือเปล่านะคะใช่ใช่อันนี้อันนี้ไม่แน่ใจใช่ค่ะอืมประมาณนั้น
โอเคขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ได้ค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ที่เสนอ
ขอบคุณค่ะ